วันนี้วันวันนี้วันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้โยม หลวงพี่ประเวศ สุขิโตกับ โยมพี่จำลองโยมพี่ออดพระประชา จะได้มาทำการติดตั้ง สปอตไลท์ ศาลาหอฉันศรีภาวนาวิสุทธิ์วัดหนองหัวฟาน อันนี้ก็เป็นสปอตไลท์ สปอตไลท์สองร้อยวัตต์ กาตา โดบ อันนี้ก็กำลังสองร้อยวัตต์ ก็จะดูทดสอบดูว่าจะความสว่างจะขนาดไหน เป็นหลอด แอล อี ดี กาตาหลอด แอล อี ดี รุ่นสว่างพิเศษ อ่า หลวงพี่เรามันลึกพอไหมล่ะฮะ เอาตอนไหน แล้วพี่ออกกุญแจเห็นเห็นออกเห็นยังกุญแจ ใครไปเนาะวันนั้นเนาะนี่เนาะ เออกุญแจ แผงอะไรฮะ ไปติดแผงอะไรวันนั้นเนาะ อ่าไปใช้เอาไปแล้วเวลาเดี๋ยวอยู่เท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาให้ อืม พี่ประเวศเอาให้มันคงเรื่องพี่เด้อ